ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ชะตา3ราศีพลิกฟื้น มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่1ร่ำรวยเป็นเงินเป็นทองไปหมด ยิ้มรับเงินล้าน จะเป็นท่านโชคดี ที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งต้องขอยกให้ชาวราศีมีน ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีตัวช่วยเข้ามา ช่วยให้การเงินที่เคยสะดุดติดขัด ให้มีทางแก้ไขสถานการณ์ ทำให้สถานการณ์ทางการเงิน เหมือนได้ปลดล็อก และมีความสบายใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีดวงโชคลาภที่ดี มีโอกาสได้ลุ้นโชค ลุ้นรางวัล หรือลุ้นของขวัญจับฉลากสิ้นปี สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นโชคลาภข่าวดี ส่วนด้านการงาน ดวงดาวตัวช่วยมีความโดดเด่น ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support ให้เกิดความสำเร็จมากขึ้น ใครที่รอลุ้นในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ๆ มีโอกาสสมหวังและมีความก้าวหน้าตามมา การงานที่มีอุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายลงตัว มีความสบายใจในการทำงานมากขึ้นอีกด้วย 2. ราศีกุม การเงินอยู่ในช่วงส่งท้ายปีที่จะมีเงินเข้ามา มีโอกาสคล่องตัว มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ที่อยู่ในจุดที่ดี มีรายได้พิเศษเข้ามามากขึ้น หรือค้าขายดี มีกำไร และยังมีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นด้วย มีโอกาสถูกสลากรางวัลส่งท้ายปี มีข่าวดีหลากหลายอย่างรออยู่ ที่สำคัญปัญหาทางด้านการเงินที่เคยสะดุดติดขัดจะคลี่คลายดีขึ้น ส่วนการงาน จังหวะดีนาทีทอง มีหน้าที่การงานขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้โปรโมทเลื่อนขั้น มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน เพื่อนร่วมงาน รักใคร่เอ็นดู และยังมีดวงการเจรจาที่ดี มีพลัง ซึ่งจะส่งเสริมให้การพูดคุยต่อรองธุรกิจการงาน ประสบความสำเร็จก้าวหน้า นอกจากนี้ดวงดาวยังช่วยให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ลดน้อยลง มีความสบายใจในการทำงานเข้ามาแทนที่ 3. ชาวราศีสิงห์ การเงิน โดดเด่นทางด้านรายรับ ยิ่งมีมาก ใช้มาก ส่วนในเรื่องของรายได้ ยังสามารถหาเงินได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหวังในเรื่องของโชคลาภอาจจะต้องงดไปก่อน จังหวะนี้ดวงโชคลาภของคุณจะโดดเด่นทางด้านของการทำงานมากกว่า ยิ่งขยันมาก ยิ่งทำได้มาก ส่งผลให้การงานช่วงนี้โดดเด่น คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือเตรียมการวางแผนเอาไว้ในสำหรับปีหน้าจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้หากมีโอกาสโยกย้าย หรือทำหน้าที่ใหม่ๆ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จก้าวหน้าดี สิ้นปีนี้อาจจะได้รับโบนัสก้อนโตจากความขยันหมั่นเพียรในการทำงานหนักตลอดทั้งปี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ